สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยและเพื่อน Official ครับผม ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆท่านนะครับผม FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม มื้อนี้นะครับพี่น้องครับบักหลามีโอกาสได้ sound check นะครับผมยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนอายนะครับผม ครั้งแรกนะครับผมในชีวิตนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ร้องเพลงยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนอายนะครับผม เพลงของพ่อเพชรสารัตน์แล้วก็ featuring โดย พ่อเพชรสารัตน์กับพ่อโจนะครับผม <coughs> นะครับ ก็ สิเป็นยังไงนะครับ พี่น้องก็ ฝากพี่น้องติชมนะครับผมหรือว่า เสียให้แก้ไขหม่องใดหรือว่าเสียให้บักหลาร้องเพลงไหน นะครับผมแต่ว่ามื้อนี้นะครับได้ร้องเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนโม่แม่นอายนะครับ ฝากพี่น้องติชมนำกันแล้วกันนะครับผมในช่อง เงาะน้อยและเพื่อน Official นะครับ เพราะว่า ก็ลองเป็นเทื่อแรกนะครับผมจังไดก็ ฝากพี่น้องนำกันแล้วกันครับเอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ
เมียมันซื้ออีเวอร์หรอก ขี่รถบัสกันเดียวกัน
อีกผู้หนึ่งซื้อวี
เวอร์พี่แมนตีเวอร์
เอาเงาะลองกับรัฐศาสนา
ที่ยังครับ
โอ้ยมาทางกูเสียวเลี้ยง
โอ๊ยโอ๊ยไอ้ยังขาดเอาบอกกันเลยเงิน
เอายืนหนึ่งแม่นเขาครับ
โอ้โห
โอ้เศร้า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 
แม่
กูชิว
เอาเลยอาจารย์ไป
เย็นมาเลี้ยงเด้นางงอลองไปดิมันหนึ่งมาเลี้ยงยังไงมันมาสนะ
แม่น
เออเอาอาจารย์มาสั่นมา
แม่แม่
กูขอลองอย่างเดียว
เออ
ลองให้ดีๆจะเฮ็ดมาดแล้วกูชิวนะ
โอ้มาผู้ใดผู้ใด
มาดคือจะเจ้าของเพลง
โอ้ย
แม่แก่ย่ำผู้ใดมาไล่ผู้ใดมาดก็ได้
อะไร
ว่าในองค์หน่อย
เออบ้านในวงหน่อยก็คนหนึ่ง
มูนี่สิมีหยังบุ้ง
กลัวมันใหญ่กลัว อ้าวพนังหยังอยู่หันละอ้าว
ตัดต่อ
เอาจะได้ไหมอ่ะ
ไม่อ่านตัดต่อตัดต่อ
ว่าไปหาเจ้าเขารับจ้างไล่ฟอน
อันนั้นมุมตัดต่อ เอาเพลง
เอาเพลงอัลบั้มชุดใครก็ได้
โอ้ยพวกชุดไหน
แต่หีตูนมาดอกคูณบาท
มันให้คนผู้นี้
ได้ลูกที
จื้อบ่ได้ดอก
อยู่ในตำนานหรือลูกแม่จื้อมาได้แล้ว
แต่จะไปไทยมิวสิกก็ร้องบ่ถือเจ้าของเนาะ
แต่ได้มิวสิกคนล่ำคู
แต่ลิปซิงค์ซื้อก็ได้
แต่ลองเพลงนี้ยับไหนเกิด
เอายืนหนึ่งยืนหนึ่งมายันมา
เกิดปาฏิหาริย์
งอ
ครับ
บอสทำได้สูงมากนะ
ครับ
เราจะกระชากลงไม่ได้เนี่ย
จ้ะ
เออนี่ได้สิ้น
มาฟังเงาะร้องครับ
แฟนๆท่านผู้ชมมันเป็นที่รัก
ครั้งแรกกับ เงาะน้อยครับ
มาพบและ
ยืนหนึ่งเป็นเขาครับ
กับศิลปินหนุ่มผู้นำทีมงาน
ลองเบิ่งพี่น้องฟังเสียง
มั่นใจนะงอนะ มั่นใจนะ
แม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่น
ฟังเขาทางของมันไป
มือเจ้าผู้แขนป้อนไข่ได้ยืนห้องให้น้ำตาพังยาว
เขาทางเขาทาง
ตอนเขาเอิ้นควัน อายยืนให้การกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขา กอดนา
โอ้ได้กินแล้วมันไปเอาเงิน
โอ้เพลงนี่มานี่เดีย
อ๋อเสียงธรรมดาครับ
โอ้ เป็นนายก
เป็นแต่ให้มันหลอกกันโดนๆ
ต้นนี่ผู้สาวนี่ จับขึ้นไหนจับยืนดี
หัวใจเสียหลัก หัวสั่นสั่นด้วยถูกนก แค้นคักจนเว้าบ่ออก มือเจ้ามาบอกว่าเลิกกันมา พลาบ่อยู่บุญหักบ่ฮอดสอบบ่เป็นทา เอิ้นปานว่าถูกฟ้าผ่า ลงเอิกข้างซ้ายอายจนพันลุน น้ำตาอุ่นๆไหลหากใจมันปวดจ้าเจ้า ผู้โต ว่าอายแพ้เขา คนใดของเจ้าผู้เขา มา เล่น ขอบคุณเด้อลาที่ยังอุตส่าห์แจกซองบอกบุญ ของใจที่มันเสียสูญมาร่วมงานเจ้ามือเขาเพื่อนขอ ยืนแม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย ผู้เจ้าผู้แขนป้อนไทยได้ยินห้องให้น้ำตาพังยาวตอนเขาเอิ้นควัน อายยืนให้การกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมาเบิ่งเขา กอดนา
ก็เขาทางของมันอยู่ตัวละ
เสียงบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ
ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดครับ
บอกว่าจะเห็นมากทำพารอ เห็นเป็นธรรมชาตินะว่า กูสีคิ้ว
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย ได้ยินเขาผูกแขนป้อนไข่ ได้ยินห้องให้น้ำตาพังยาวกอดเขาเอิ้นควันอายยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนมา บังเขากอดนาง ในใจแม่นเขา อายได้ยืนมา เบิ่งเขา กอดนาง ขอบพระคุณครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ
มาธรรมดามาธรรมดา เสียงดีพี่น้องครับ นี่น่ะ ไว้ควางเลยเงาะน้อย
ขอบพระคุณครับ
สุดยอดครับ เออสีได้ไหม
พยุทธ์ให้คะแนนเท่าไหร่
โอ้มึงมาบาดเดียวมึงน็อกแล้วจริงเงาะวันนี้ น็อกเลยวันต่อ
อะไรครับผม
โอ้ก็ธรรมดาเลยนี่
ลองมึงซื้อครับเห็นว่าพี่เพิ่นดังอยู่เนาะ
โอ้นี่ขนาดมันร้องว่ามึงซื้อๆได้เนี่ยเอา
ร้องเลยนี่ร้องเลยเนี่ย
กันพอเอาอีกแปดมือพอมาทั้งใดอยู่เนี่ยเอา
เออ
ปัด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 
ว่าเต็มปากเต็มคำร้องมาเนี่ย
ว่ามันฉี่ฉี่เนี่ยนี่
ไม่ยัง
ฮะ
ว่ามันฉี่ฉี่
ว่ามันจี
ไม่ยังสั่น
พอยุทธพอยุทธ
ฮะ
อาจารย์เตยบอกว่าสิเตยเพลงกันสิกอดแบบบ่ถาม
ที่กอดแบบว่าถามใจเต้ยบ่
ฮะ เต้ยมาเต้ยมามาละมา
บ่แม่นบ่แม่นกอดครั้งสุดท้ายแล้ววะ
ออกก่อนกันสุดท้าย
มันมีแต่กอดอย่างเดียวติว่าสีนะ
ที่ไปกอดผู้ใดครั้งสุดท้ายนี่ยังห่วงยังหายังอะไรอยู่ดีเลยนี่
เพราะว่าอายุไขอาจารย์เตยอาจจะมีอยู่สำนีครับ
เนี่ยแจ้งกันแล้วบ้านนี้ผัวต่อผัวบ้าน มาหิลงมาลอง
เออมา
มา
อ้าว
Come on please.
สุดๆครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับพอกันคลิปไหม